สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่อง รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านครับ รูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับที่มีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านนะครับ ก็คือจะมีด้านทั้งสองด้านนะครับที่มีขนาดเท่ากันนะครับ และมีมุมหนึ่งมุมนะครับที่มีขนาดเท่ากันเช่นกันครับ ครับนักเรียนครับเราต้องมารู้จักหลักการก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูครับหลักการ ถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านนะครับ หรือดมดนะครับ คือมีด้านยาวเท่ากัน2คู่นะครับ และมุมในระหว่างด้านคู่ที่ยาวเท่ากันมีขนาดเท่ากันครับ แล้วรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นนะครับ จะเท่ากันทุกประการครับ จำนะครับ คือถ้าเส้นตรงสองเส้นนะครับ ตัดกันจะเกิดมุมขึ้น2คู่ครับ เราจะเรียกมุมคู่นี้เรียกว่ามุมตรงข้ามนะครับ ซึ่งจะมีขนาดเท่ากันเสมอนะครับ ตัวอย่างที่1ครับ จากรูปกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง AB นะครับ ตัดกับส่วนของเส้นตรง CD ที่จุด O นะครับ มีด้าน AO นะครับ เท่ากับด้าน BO และด้าน CO เท่ากับด้าน DO ครับจงพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม AOC เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม BOD หรือไม่ครับ มาดูครับตัวอย่างที่1ครับ วิธีทำนะครับ วิธีทำครับ1ครับ เราจะได้ว่าส่วนของเส้นตรง AO เท่ากับส่วนของเส้นตรง BO ครับ ก็คือได้จากโจทย์ที่เขากำหนดให้ก็คือด้านที่1นั่นเองครับ2ครับ เราจะเห็นว่ามุม AOC นะครับ เท่ากับมุม BOD นะครับ จากโจทย์นะครับ ก็คือมันเป็นมุมตรงข้ามนั่นเองนะครับ ก็คือมุมนะครับ3ครับ เราจะได้ว่าด้าน CO นะครับ เท่ากันกับด้าน BO นะครับ ก็คือจากโจทย์ที่เขากำหนดมาให้ข้างต้นนะครับ ดังนั้นครับเราจะได้เป็นด้านมุมด้านเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยม AOC นะครับ เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม BOD ครับ มีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านครับ ตัวอย่างที่2ครับ รูปสี่เหลี่ยม ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ และจุด O เป็นจุดกึ่งกลางของ ด้าน DC นะครับ จงพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม ADO เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม BCO หรือไม่ครับ วิธีทำครับ1ครับ เราจะเห็นว่าด้าน DO ครับ จะเท่ากับด้าน CO นะครับ จากจุด O เป็นจุดกึ่งกลางนะครับ อันนี้เราจะได้ด้านแรกออกมาครับ2ครับ จะเห็นว่ามุม ADO นะครับ เท่ากันกับมุม BCO ครับ คือเป็นมุมฉากนั่นเองครับ2ครับ ด้าน AD นะครับจะเท่ากับด้าน BC นะครับคือเป็นด้านตรงข้ามนั่นเองนั้นครับ ดังนั้นครับรูปสามเหลี่ยม ADO ครับจึงเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม BCO ครับแบบมีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านนั่นเองครับคือมีด้านนะครับสองด้านแล้วมีมุมหนึ่งมุมนะครับที่อยู่ระหว่างด้านทั้งสองข้างครับ ดูก่อนครับตัวอย่างที่3ครับ จากรูปนะครับกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง BC นะครับ เท่ากับส่วนของเส้นตรง BD ครับและ มุม ABC ครับเท่ากับมุม ABD ครับจงพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม ABC นะครับเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม ABD หรือไม่ครับ เรามาดูครับวิธีทำครับ1ครับเราจะได้จากส่วนของเส้นตรง BC ครับเท่ากับ ส่วนของเส้นตรง BD ครับจากโจทย์กำหนดให้นะครับ2ครับ เราจะได้ว่า มุมครับมุม ABC ครับเท่ากับมุม ABD ครับก็คือได้จากโจทย์กำหนดให้มานั่นเองครับและจะเห็นได้ว่าครับด้าน AB ครับเท่ากับด้าน AB ครับคือมันจะเป็นด้านร่วมนั่นเองครับ ดังนั้นครับเราจึงสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยม ABC ครับเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม ABD ครับแบบมีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านนั่นเองครับ สรุปรูปสามเหลี่ยมนะครับสองรูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านครับคือถ้ารูปสามเหลี่ยมนะครับสองรูปใดๆนะครับมีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้าน คือมีด้านยาวเท่ากันสองคู่และมุมในระหว่างด้านคู่ที่ยาวเท่ากันมีขนาดเท่ากันนะครับแล้วรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเท่ากันทุกประการครับ ครับนักเรียนทุกคนหลังจากที่เราเรียนเรื่องด้านมุมด้านจบไปแล้วนะครับเราจะมาต่อกันต่อเลยนะครับเรื่องรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบมุมด้านมุมครับ รูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับที่มีความสัมพันธ์กันแบบมุมด้านมุมครับจะมีลักษณะแบบไหนครับเรามาดูครับ รูปสามเหลี่ยมนะครับสองรูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบมุมด้านมุมนะครับคือจะมีมุมนะครับทั้งสองมุมนะครับ ที่มีขนาดเท่ากันและด้านหนึ่งด้านนะครับที่อยู่ระหว่างมุมนะครับจะมีขนาดเท่ากันนะครับกล่าวง่ายๆคือว่า ถ้าก็คือมีมุมสองคู่ที่มีขนาดเท่ากันและด้านหนึ่งคู่ที่มีความยาวเท่ากันนั่นเองครับ ครับนักเรียนครับเรามาดู หลักการนะครับหลักการของมุมด้านมุมนั่นเองนะครับก็คือว่าถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับมีความสัมพันธ์กันแบบมุมด้านมุมหรือมดมนะครับคือ มีมุมที่มีขนาดเท่ากันสองคู่และด้านที่เป็นแขนร่วมนะครับและด้านที่เป็นแขนร่วมนะครับยาวเท่ากันแล้วรูปสองรูปนั้นนะครับเท่ากันทุกประการครับ ครับตัวอย่างที่1ครับจากรูปนะครับจงพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม ABC ครับเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม DEC หรือไม่ครับ มาดูครับวิธีทำเลยครับ ข้อ1ครับเราจะได้ว่า มุม ACB นะครับเท่ากับมุม BCE นั่นเองครับ จากโจทย์กำหนดให้มาเป็นมุมนะครับ2ครับจะเห็นว่า ด้าน BC ครับเท่ากับด้าน EC ครับ จากโจทย์เขากำหนดให้มาเช่นกันครับด้านที่ส่วนเราได้ไปแล้วนะครับมุมด้านนะครับแสดงว่าเราต้องหาอะไรอีกครับก็คืออีกหนึ่งมุมนั่นเองจะเห็นได้ว่าครับ มุม ABC ครับจะเท่ากับมุม DEC นั่นเองครับ จากโจทย์กำหนดให้มานั่นเองครับเป็นหนึ่งมุมนะครับดังนั้นครับเราจึงสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยม ABC นะครับเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม DEC ครับมีความสัมพันธ์กันแบบมุมด้านมุมนั่นเองครับ ต่อจากข้อที่1นะครับต่อไปครับ ตัวอย่างที่2ครับจากรูปครับกำหนดให้นะครับ ส่วนของเส้นตรง AD ครับขนานกับส่วนของเส้นตรง CD นะครับและด้าน OD นะครับเท่ากับด้าน OC นั่นเองครับจงพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม AOB ครับเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม BOC หรือไม่ครับ วิธีทำครับมาดูครับ จะเห็นได้ว่าครับมุม AOD ครับเท่ากับมุม BOC ครับก็คือมุมตรงข้ามนั่นเองครับเมื่อเส้นตรง2เส้นตัดกันจะเกิดเป็นมุมตรงข้ามครับ2ครับ ด้าน OD ครับและด้าน OC ครับ ได้จากโจทย์กำหนดให้มานั่นเองครับกำหนดให้ว่า2ด้านนี้เท่ากันนะครับ3ครับจะเห็นได้ว่าโจทย์เขากำหนด ส่วนของเส้นตรง AD ครับขนานกับส่วนของเส้นตรง CB ครับ จากโจทย์กำหนดให้นะครับจะได้ว่าครับ มุม A DO ครับเท่ากับมุม BCO ครับเกิดจากเป็นมุมแย้งนั่นเองครับ ดังนั้นครับ เราจึงสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยม ABC นะครับเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม DCE นั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ